ให้ใครคนหนึ่งด้วยการมาพบสบตากันอีกครั้ง ฉันจะพูดให้เธอฟังว่าฉันแอบรักเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ทำไมสวยและรวยมากขนาดนี้เนี่ยคนที่นี่เนี่ย โอ้โห ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ คลองด่านนะครับ คลองด่าน โอ้สุดยอดครับ รู้เลยว่าสวยจิตใจดีนะครับ และรวยมากด้วย ขอบคุณมากครับ เป็นโอกาสที่ดีของน้องๆนะครับอ่ะอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งกลับมากระวนกระวายหงุดหงิดในใจไม่เคยเป็น หลับตาก็เห็นหน้าเธอทุกที นอนก็นอนคนเดียว ขอบคุณครับ เดียวดายมานานหลายปี วันนี้เหงาเพราะคิดถึงใคร เธอใช่ไหม ที่ทำให้ฉันคิดมา สุดยอดครับ หนักใจ แค่เพียงได้พบกัน เธอรู้ไหม รอยยิ้มของเธอวันนั้น ยิ้มสวยมากๆ มันรบกวนกัน หลับฝันก็ยังพบเจอ เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังทำผิด ทำผิดนะเนี่ย ทำผิดเพราะอะไร ข้อหาที่ทำให้ฉันคิดถึง เธอรู้ไหม เธอต้องชดใช้ความผิดให้ใครคนหนึ่งด้วยการมาพบสบตากันอีกครั้ง และผมจะพูดให้ฟังว่าหนึ่งแอบรักทุกคนเออครับ ขอบคุณมากครับ เอานี้เป็นเหรียญนำโชคผมเลยนะครับเนี่ยขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณมากมากๆขอบคุณที่ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขนะครับ และขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขแบบนี้ตลอดไป และขอให้เราทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวเรือใหญ่ของเรานะครับ ก็คือนำโดยท่านประธานสามารถม่วงรักและคณะทุกคนนะครับ และพิธีกรเนี่ยครับทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้มีขวัญกำลังใจที่จะทำความดียิ่งขึ้นไป ผมหนึ่งบดินทร์ศิลปินของประชาชนคนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้ จะขอติดตามและขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการทำความดีของเรายิ่งขึ้นไป เดี๋ยวคอยไปดูบรรยากาศต่างๆนี้นะครับใน YouTube Facebook TikTok Twitter นะครับ จะมีทุกช่องทางเลย ขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับ ว่าเอาความน่ารักของทุกคนเนี่ยออกไปสื่อสารให้กับคนทั้งประเทศได้รู้นะครับ ขออนุญาตแนะนำให้ทุกคนได้รู้บรรยากาศแบบนี้ เพราะผมว่าทราบว่าทุกคนหัวใจใหญ่มากๆนะครับอ่ะน่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆน่ารักมากๆโอ้โห love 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 อ่ะ love ยังไม่พอ mini heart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  ไม่ได้